สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ มาตรวจงานนะครับ บ้านลูกค้านะครับ อยู่ที่ทางออกไปสกลนครนะครับ บ้านบงเหนือ อันนี้อำเภออะไรครับพี่เฟิร์ส
สว่างแดนดิน
อำเภอสว่างแดนดินสกลเลยเนาะ ทางเข้าสกลนั่นแหละ เป็นบ้านของคุณแม่กติกนะครับ บ้านหนึ่งชั้น บ้านหลังนี้วิวสวยมากนะครับ อยู่กลางทุ่งนาเลย รอบล้อมด้วยสีเขียวครับ วันนี้เฮียเฟิร์สเข้ามาตรวจเองนะครับวันนี้ นี่ครับตามคอนเซปต์ครับถอดเกิบครับ ถอดเกิบทุกงานนะครับ <laughs>
สัมผัส
เพื่อแสดงถึงความ
สัมผัสแผ่นดินนะสัมผัสแผ่นดินพื้นทราย
จริงใจนะครับ กับงานที่ทำอยู่นะครับ ก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะครับทรงปั้นหยาครับนี่ครับภาพที่เห็นเลยมีการต่อเติมครัวด้านข้างนะครับ เป็นครัวกับโรงจอดรถเนาะ
จะถอดเก็บจนกว่าจะเหยียบตะปูนั่นแหละ
นั่นแหละ
เหยียบตะปูไหนก็เลิกถอดเลย
เดี๋ยวเหยียบวันไหนก็เลิกกันวันนั้นแหละแล้วเป็นบาดทะยักเลยนะคราวนี้
โอ้เท่พื้นละบ่
นะครับบ้านก็เป็นทรงประมาณนี้นะครับทรงปัญญามี สองฝั่งแบบนี้นะครับ
โอ้ มุดมาเล่นวะ มุดเท่เลย
เดี๋ยวผมพาชมกันนะครับ เฮียเฟิร์สก็คุยกับลูกน้องเดี๋ยวพาชมรอบบ้านนะครับ
มันไปอยู่บ่
นี่ครับรอบบ้านแบบที่ผมพูดเลยเป็นสีเขียวหมดเลย ทุกฝั่งเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ
เจ้าปาดได้บ่น่ะ
นี่ครับรอบบ้านก็จะประมาณนี้เนาะ
ปาดได้บ่
มุมหน้าต่างมุมอะไรนะครับ หลังบ้านลูกค้ามี แบบนี้ด้วยครับเป็น กระท่อมริมน้ำนะครับ เลี้ยงปลาด้วยนะดีมากครับตรงนี้นี่เป็นแบบนี้ ช่วงนี้หน้าฝนก็เฉอะแฉะนิดนึงนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถามว่ามีผลกับงานไหมก็มี บ้างครับมีบ้าง ในเรื่องของงานสีเนาะก็จะล่าช้านิดหน่อยครับเพราะว่าสีมัน ทาตอนฝนตกไม่ได้นะครับ นี่ครับด้านหลังบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ บ้านค่อนข้างหลังใหญ่นะครับหลังนี้ หลังใหญ่เลยแหละ เป็นพื้นที่ส่วนตัวดี ครับตรงหลังบ้านนี้ผมพาชมนะครับ นี่ครับทุกหลังเราก็จะมีท่อปลวกแบบนี้นะครับ เดินท่อปลวกโผล่มาไว้ ด้านล่างนี้เป็นโป่งๆนะครับ เป็นโป่งแล้วก็มีการวางท่อปลวกขึ้นมาอย่างนี้คือสามารถแบบฉีดได้ตลอดเลยครับ
ดูน้ำท่วมอยู่
<laughs> น้ำท่วมเยอะ
น้ำท่วม
มีปลาด้วยนะเนี่ยตรงนี้เคยเห็นปลาด้วยรอบที่เราก็มาปลาเลย
จะได้เอา
เห็นไหมมีปลาด้วย
ไดโบมาดูดลงสระหมดแหละ
มีปลาจริงด้วย
เอารถไถมากบเอา ก็เย็นสบายนะเย็นดี ถอดรองเท้าก็เย็นสบาย
เนี่ยตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมนะครับ จะต่างระดับลงมานะครับ สำหรับส่วนต่อเติมนะครับเฮียเฟิร์สจะคิดอีกราคาหนึ่งนะครับเป็น
ครับ ตรงนี้เป็นครัว
ครัว
แล้วก็โรงรถตรงนี้
ครัวติดกับโรงรถนะครับ
ที่จอดรถ
ครัวส่วนตัวดีแบบนี้ครัวนอก แสดงว่าหลังนี้ไม่มีครัวในบ้าน
อันนี้ก็ทรงคล้ายๆน้าใหญ่แหละแต่ว่าปรับนิดปรับหน่อยครับปรับเพิ่มนิดหน่อย
ครับด้านในตอนนี้ช่างกำลังเทอะไรอะ
นี่ไง
เกาหัวเสาเหรอ
พูดหลังคาเทพื้นเอสไง
อ๋อเทพื้นเอสนะครับตอนนี้
เทพื้นเอสพื้นสลับ
ครับ ครับบ้านหลังนี้ก็3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ห้องนอนฝั่งนู้น1ห้อง
แค่คนพูดหน่อยเนี่ย
แล้วก็ห้องนอนตอนนี้อีก1ห้องครับมีห้องน้ำเลยครับ ห้องน้ำห้องนอน ห้องนอนก็กว้างขวางนะครับ ติดกับบริเวณหน้าบ้านนะห้องนอนนี้
ก็เนี่ยว่าอยู่แล้ว รับขาเลยขายก็รับขา
บ้านหลังนี้เป็นแปลนคล้ายๆบ้าน หลัง สีมินิมอลนะครับที่ผมเคยถ่ายคลิปรีวิวไปที่คนชอบเยอะนะครับ ที่อยู่บ้านนาไอใหญ่นะแปลนเดียวกันแต่ว่าด้านหลังนี้จะถูกตัดออกไปครับ
พ่อถมแล้วเราค่อยดูดน้ำออกจาก
ในส่วนที่เป็นครัวนะครับ
ส้วมก็ได้
ครับช่าง
ผม
มันก็มีห้องห้องนึงครับแล้วก็จะมีห้องฝั่งนี้ห้องนึงครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ฝั่งนี้คือห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนขนาดเท่ากันเลยนะ2ฝั่งนะครับ
หินที่อยู่ไก่เลย
มันเขาบ่ได้ช่วงนั้นแล้วนะ
หินเขาบ่ได้
เละเละ
เขาบ่ได้แล้วมันก็เทเลย
อันนี้เพิ่งมาเทใหม่เนี่ยตรงนี้นะ
ดูหินเด็กหินหามกิโล
ตอนแรก พื้นมันตอนนี้เขาเพิ่งยังไม่เทพื้นด้วยเข้ามาส่งมันส่งเข้ามาไม่ได้
ใส่วันนี้ไม่ได้ใส่เล่น
บอกเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ยอมเข้ามาตอนแรกเขากลัวรถเขาติด นะครับ ทางปีนตั้งครับ
อัปเดตรถเสียก็ย้ายเขาน้ำเนี่ย
คือบอกคนตัวน้อยๆขึ้นไปแน่เนี่ยข้างบนน่ะ มีคนพูดน้อยๆคือบอกขึ้นไป ครับด้านหลังบ้านของลูกค้านะก็จะเป็นโอ้ยนี่น่าอยู่มากครับ เป็นแพริมน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้เลี้ยงปลาเลยครับปลาเยอะด้วยนะเนี่ย มีปลาเยอะด้วย ทุ่งนาหมดเลยครับตรงนั้นเป็นสวนป่าอ้อยกับทุ่งนา อยู่นี่ก็ฝนตกบ่อยๆนะครับ บ้านนี้ ทางสกลนครนะครับฝนตกเกือบทุกวันนะวันนี้ก็ตกเพิ่งตกเสร็จไปนะครับ ขนาดครัวก็กว้างขวางนะครับ นี่ลงจอดรถ มองไปเป็นที่ส่วนตัวถ้าเทพื้นมาโหสบายเลยครับ ช่วงนี้ก็มาอัปเดตงานฉาบเพิ่งเสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยว ทำไปเรื่อยครับ สักหน่อยก็มีช่างมา skim สีแล้วก็ติดฝ้าก่อนนะติดฝ้าเดินไฟติดฝ้า ไฟเดินแล้วนะครับเดี๋ยวติดฝ้า ติดฝ้าเรามาทำการ skim สีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหลังนี้นะเดี๋ยวผมพาชมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตงานหน้าต่อนะครับถ้าไงวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะบ้านหลังนี้อยู่ที่ สว่างแดนดินนะครับ บ้านบงเหนือ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่าอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะครับ ติดต่อทางเราได้เลย อยากดูบ้านสไตล์ประมาณนี้นะชอบแบบนี้ก็เข้ามาดูได้นะครับ ถ้าไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามเพจคนสร้างบ้านอุดรไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ